สำหรับการนวดลังกาสุกะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากนักแล้วก็ไม่มีข้อห้ามใดๆในการ ที่นวดไม่ได้ นะครับถ้าร่างกายอยู่ในสภาวะที่ปกตินะครับ คนที่จะนวดอันดับแรกเลยก็คือ นอนหายตามปกตินะครับผู้นวด ก็ จะเปิดบริเวณหน้าท้อง นะครับขึ้นมาถึงบริเวณทรวงอก นะครับแล้วก็ ขยับ ลงมาจนถึงหัวหน่าว บริเวณนี้นะครับ ในการนวด หน้าท้องอันดับแรกเลยก็คือการใช้น้ำมัน ที่เราเตรียมไว้แล้ว ลงไปชโลมบริเวณหน้าท้องนะครับรอบสะดือ โดยการหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ ตอนเราใช้น้ำมันนี่ หมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยน้ำหนัก ก็อยู่ที่ปลายนิ้วทั้ง5นิ้ว นะครับ หมุนชโลมน้ำมันเพื่อให้มันซึมลึก เข้าไปสู่จุดที่เราจะนวด นะครับ อาจจะใช้มือทั้งสองมือในการหมุนเลยก็ได้ นะครับ เน้นที่ปลายนิ้วนะครับ แล้วก็มาใช้นิ้วโป้ง ในการหมุนวน การนวดลังกาสุกะมันจะมีจุดหลักๆอยู่ทั้งหมดเนี่ย <coughs> ฝั่งนี้3จุด ฝั่งนี้3จุด ข้างบน2จุดแล้วก็ข้างล่าง2จุด นะครับ ฉะนั้นอันดับแรกเราทำยังไงก็ได้ที่ให้ คนที่ถูกนวดหรือคนที่ถูกบำบัดเนี่ย ท้องไม่ตึงท้องไม่แข็ง นั่นแสดงว่าปกติฉะนั้น เราจะต้อง โกยก่อน โกยเพื่อ ให้เส้นมันหย่อน นะครับโกยเข้ามาอย่างหมออยู่ฝั่งนี้ก็ โกยจาก3จุดนี้ ดึงเข้ามาหาสะดือ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็ใช้ส้นมือ ผลักไปทั้ง3จุดไปหาสะดือเหมือนกัน ก็ประมาณสัก2 3 4 รอบ แล้วก็จากข้างบนลงมา2จุดนี้ จากเดินของอกเนี่ย ก็ครูดลงมาหาสะดือเหมือนกัน แล้วก็จากฝั่งนี้ก็จากหัวหน่าว ขึ้นมา ในขณะที่เรากด ลงน้ำหนักเนี่ย เราก็สามารถจะมาตรวจสอบซ้ำว่าตอนนี้ มันเริ่มดียัง นะครับ ถ้ามันเริ่มหย่อนแล้ว นะครับเราหยิบดูก็ได้ ใช้มือเนี่ย โกยที่ท้องแบบขยำอย่างเงี้ยดูว่า มันเริ่มนิ่มหรือยัง นะครับถ้ามันเริ่มนิ่มแล้ว ก็แสดงว่าตอนนี้ ระบบเส้นกระสายเส้นสายมันเริ่มหย่อนแล้ว พอเริ่มหย่อนแล้ว นะครับ จุดนี้เสร็จเราก็ไปไล่ลงไปหาเท้า นะครับ การไล่ลงไปหาเท้า ก็คือการใช้นิ้วหัวแม่มือ ในการกดบริเวณประตูลม จุดนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้มือเนี่ยสลับ ไปตามเส้นปัตตคาดนอก นะครับลงไปหาปลายเท้า น้ำหนักมือก็จะอยู่ที่นิ้วหัวแม่มือ แล้วก็นิ้วอีก4นิ้วก็ประคองอยู่ด้านล่าง นวดไปตามสันหน้าแข้ง เส้นนี้ถ้าเป็นการนวดทั่วไปก็เรียกว่าเส้นปัตตคาดนอก เรา ไล่ขึ้นไล่ลง 3-5 เที่ยว เส้นนี้ถ้าบางคนที่ตึงเยอะๆเราก็อาจจะต้องใช้พลังของมือเนี่ยลงไปเยอะๆนะครับเนี่ยไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงอย่างนี้ เว้นที่หัวเข่านะครับ พอขึ้นลง ประมาณ3รอบ เราก็มานวดที่บริเวณฝ่าเท้าโดยการพับเข่า นะครับแล้วก็นวดที่บริเวณฝ่าเท้า ใช้มือข้างซ้ายเนี่ยจับปลายเท้าไว้ ที่ฝ่าเท้าเราก็เน้นไป3แนว นะแนวแรกที่สำคัญตรงนี้ เป็นกระเพาะปัสสาวะตรงนี้เป็นลำไส้เล็ก ตรงนี้เป็นกระเพาะอาหาร ต่อมไทรอยด์ ก็ไล่ขึ้นไล่ลง เพื่อจะให้ระบบ ทำงานของร่างกายมันปรับเข้าสู่สภาวะปกติ แล้วก็มากดที่ต่อมหมวกไต ศูนย์กลางของหมวกไต ไล่ขึ้นมา <coughs> จนถึงปลายนิ้ว นะครับ เมื่อมาถึงจุดนี้ พอเห็นว่าที่ฝ่าเท้ามันไม่เป็นไตมัน นิ่มดีแล้วนะครับเราก็ ยืดขาออกแล้วก็ นวดที่ปลายเท้า ที่บริเวณข้อนี้จะเจ็บหน่อย นะครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดสำคัญของร่างกาย นะ คนที่ถูกนวดถ้ามีปัญหาก็จะเจ็บ นะครับ แล้วก็ดัด แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปนวดอีกฝั่งหนึ่ง ก็มาเริ่มที่ฝั่งนี้คือนวดที่ด้านนอกนี้ก่อน ตรงนี้การกดตรงนี้ก็เรียกว่ากดเปิดลม เพื่อให้เลือดลมเกิดการไหลเวียนเป็นปกติ แล้วก็จะไล่ ลงไปตามเส้นปัตตคาดนอกเนี่ยนะครับ ข้ามที่ตรงหัวเข่าแล้วก็ลงไปที่บริเวณปีน่อง ไล่ไปจนถึง ข้อต่อ นะครับ ไล่ขึ้นไล่ลง ก็ประมาณ3รอบ อันนี้เราก็สลับมือไปเรื่อยๆนะครับ ที่เส้นปัตตคาดนอก จนลงมาถึง ข้อเท้าเราก็พับเข่า เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ นวดที่บริเวณฝ่าเท้า โดยเอาเส้นในสุดเนี่ยเป็นหลักก่อน ก็ประมาณ3รอบนะครับในการกดขึ้นลง เมื่อกดครบ3รอบเราก็มานวดที่ปลายเท้า ที่โคนนิ้วนะครับซึ่งโคนนิ้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเจ็บทุกคน ถ้าพอเราลงน้ำหนักเต็มที่ แล้วก็ดัด หลังจากนั้นก็ขึ้นไปกด ไหล่ ข้างซ้ายก่อน นะครับจากที่ไหล่ลงมาที่ปลายมือ แล้วก็ไล่ไปเส้นนอก นะครับลงไปเส้นนอก ลงไปจนถึงข้อมือข้อสุดท้าย แล้วก็ ขึ้นมาข้างบนขึ้นลงขึ้นลงประมาณ3รอบ เมื่อครบ3รอบเราก็มากดในฝ่ามือ ในฝ่ามือก็ลักษณะเหมือนกับฝ่าเท้า เราไล่ไปทั้ง3แนวแนวข้างแนวกลาง แล้วก็แนวข้างสุด แล้วก็ไปกดที่ข้อสุดท้าย แล้วก็ เอามือจับข้อมือแล้วก็ดัดมือขึ้น หลังจากนั้นก็ไป ที่บริเวณข้างฝา เวลากดเปิดลมนี่ก็นับ1 ถึง 10แล้วก็ไล่ไปทางด้านนอก ของแขนแล้วก็ข้อมือ ไล่ขึ้นไล่ลงก็ประมาณ3รอบเหมือนกันตรงนี้ ในขณะที่นวดเนี่ยหมอสามารถที่จะเช็คระบบไปด้วยในตัวว่า เส้นมันยึดเส้นมันติดตรงไหน ก็จะไปตบท้ายด้วยการแก้อาการ หลังจากที่พอเรานวดครบขั้นตอนนะครับ พลิกหงายมือขึ้นแล้วก็นวดในฝ่ามือนะครับ เราจะใช้ นิ้วโป้งทั้งสองข้างก็ได้ นะครับแล้วแต่ความถนัดของหมอที่นวด เสร็จแล้วก็มาที่ข้อ นะครับอันนี้ก็คือการนวดหน้าท้อง นวดปัตตคาตนอกลงไปปลายเท้า นวดจากบริเวณไหล่ ลงไปปลายมือ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนของการนอนหายนะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมานวดในท่านอนคว่ำ